แซ่บบ่ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมชีวิตแบบบ้านๆนะคะ แซ่บบ่ ถามหมาบ่ลูก แซ่บบ่ ถ้วยนั่นคือบ่กินนั่น บอกมันกินถ้วยนั่นน่ะ เอามันไปกินถ้วยนั่นน่ะ เร็ว ฮะ บอกมันไปกินถ้วยนั่นนำแน่ มันบ่เห็นบ่ถ้วยนั่น ค่ะ สำหรับเมื่อกี้ก็เป็นภารกิจในแต่ละเช้านะคะ ก็พาน้องพราวนะคะ มาให้อาหารน้องหมานะคะ แล้วก็นี่ก็จะมารดน้ำต้นกุ้ยช่ายนะคะ ผักกุ้ยช่ายนะคะ ที่แม่หมูปลูกไว้นะคะ ตัดได้ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ ก็น่าจะตัดได้อีกแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะตัดหรือยัง สำหรับแม่หมูมองว่าพร้อมตัดแล้วนะคะ ก็อีกวันสองวันอาจจะตัด หรือวันนี้ถ้าขยันก็จะตัดไปทำผักดองนะคะ ก็ตัดรอบนึงก็จะเอาไปทำผักดองได้ประมาณ 10 กว่าถุง 20 ถุงนะคะ ถุงละ 10 บาทเนาะ ก็ให้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย <laughs> ได้ประมาณ 100 กว่าบาท 200 นะคะ ก็พอได้ค่าขนมเด็กๆนะคะ <laughs> คำว่าก็อาจจะเยอะหน่อย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็มารดน้ำนะคะ ปกติแล้วแม่หมูก็จะใช้เป็นสายยางนะคะ ก็วันนี้อารมณ์ดีหน่อยก็เป็นใช้บัวรดน้ำนะคะ ก็เวลารดไม่ค่อยเยอะก็ใช้บัวก็ได้นะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ ก็มันก็ถ้ารดทุกวันมันก็ชุ่มนะคะ มันชุ่มฉ่ำอยู่แล้วก็รดไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ค่อนข้างมีทั้งครึ้มนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มมืดครึ้มนะคะ ก็ไม่ค่อยทำให้ดินแห้งเท่าไหร่ก็ไม่ต้องรดเยอะก็ได้นะคะ สังเกตการเจริญเติบโตแล้วก็เจริญเติบโตดีมากๆเลยนะคะ ในขณะนี้หน้าไม่ล้างนะคะ ก็ตื่นเช้าขึ้นมา 6 โมงเช้าก็อยากจะมาดูสวนแล้วนะคะ ก็แม่หมูก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ก็เป็นสวนผักสวนฝรั่ง ฝรั่งก็ไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณ 100 กว่าต้นนะคะ <laughs> ยังไม่สวยนะคะ ก็ปลูกผักไว้ชมดูเล่นกันก่อนนะคะ ก็จะมีผักมีดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมเลยนะคะ ที่แม่หมูปลูกต้นหอมเลยก็ยังไม่สวยนะคะ อวดยังไม่ได้ ก็ชมต้นกุ้ยช่ายไปก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ทำแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ในแต่ละวัน ส่วนลูกสาวตัวเล็กก็เล่นอยู่แถวนี้นะคะ ก็เล่นอยู่กับน้องหมานะคะ ก็เดินวนเวียนกันไปนะคะ น้องหมาก็มีความพยายามที่จะเข้ามาในสวนด้วยนะคะ ข้างหลังก็เป็นเถียงนาน้อยนะคะ ที่คุณพ่อทำให้นะคะ ในงบประมาณไม่แพงนะคะ เพราะว่าหลังคาสังกะสีแล้วก็กระเบื้องคุณพ่อมีอยู่แล้วนะคะ ก็ซื้อแค่ไม้นะคะ ไม้บางส่วนก็หามาเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชม รู้สึกชอบในการปลูกผักแบบนี้หรือเปล่าคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้นะคะ ที่ติดตามรับชมให้นะคะ แม่หมูก็เป็นมือใหม่นะคะ แต่ก็อยากทำให้ได้เหมือนพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ทำได้เนาะ <laughs> มือใหม่นะคะ อาจจะพากติดๆขัดๆนะคะ ก็แค่ให้มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวรดกุ้ยช่ายเสร็จนะคะ ก็จะพาไปดูผักชนิดอื่นด้วยนะคะ ก็กุ้ยช่ายก็ได้มาจากคุณยายนะคะ ถือว่าปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าเราปลูกในดินแบบนี้เราก็ต้องขยันที่จะมาเอาหญ้าออกให้เขานะ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างที่จะโตเร็วกว่าผักของเรานะคะ ถ้าเราปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มก็คือต้นกุ้ยช่ายของเราก็จะไม่ขึ้นนะคะ ก็จะมุดลงไปเลยค่ะ ตายเลยนะคะ ต้องขยันมาเอาหญ้าออกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแตกกอแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนก็ยังไม่แตกกอดีนะคะ ติดช่วงหน้าฝนก็เหมือนจะรอดหรือจะร่วง สุดท้ายรอดนะคะ แล้วก็แม่หมูก็มาทำการพรวนดินนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยคอก เติมแกลบนะคะ รู้สึกว่ากำลังสวยเลยค่ะ ก็มีหว่านยูเรียบางๆนะคะ หลังจากตัดเสร็จแม่หมูก็ให้ยูเรียบางๆนะคะ ก็รดน้ำนะคะ ก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าโตเร็วนะคะ แตกกอดีด้วยนะคะ ก็มีคุณยายแล้วก็พี่ๆ FC แนะนำนะคะ ยิ่งตัดยิ่งสวยนะคะ จริงนะคะ เพราะว่าเรายิ่งตัดเสมอกับหน้าดิน เขาก็จะแตกกอออกมาอีกนะคะ สำหรับต้นที่เขาพร้อมแตกกอเขาก็จะแตกจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 3 จาก 2 เป็น 4 อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็มีผักหอมเลยนะคะ นี่ก็รดในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รด <laughs> กุยช่ายนะคะ ส่วนที่อื่นยังไม่ได้รดนะคะ ก็พามาดูนะคะ ก็มีปลูกดาวเรืองนะคะ ถัดไปก็จะเป็น กระเจียวนะคะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ที่ได้มาจากคุณอานะคะ คุณอาสวนข้างๆปลูกนะคะ แกปลูกเยอะนะคะ แต่ปีนี้แม่หมูเพิ่งไปเอามาปลูกนะคะ ก็ไม่รดน้ำแล้วนะคะ กระเจียวปล่อยให้เขายุบลงตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ พามาดูกุ้ยช่ายใกล้ๆนะคะ เริ่มจะงามแล้วนะคะ ต้นเล็กๆก็คือเอามาปลูกใหม่นะคะ ส่วนสองแปลงนี้แม่หมูทำใหม่ก็คือปลูก ผักชีลาว แล้วก็ ผักกาด เขียวน้อย ผักกาดสร้อย ผักกาดหินบ้านเรานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์เล็กนะคะ เล็กจริงๆนะคะ ต้น เริ่มสวยแล้วนะคะ มีต้นเดียวนะคะ เกิดขึ้นมานะคะ จากเมล็ดนะคะ เมล็ดที่มันเคยร่วงตรงนี้นะคะ ผลของเขาจะไม่โตนะคะ แต่ว่าใส่ส้มตำอร่อยนะคะ ขนาดเทียบเท่ากับหัวแม่มือเราก็ประมาณนี้ค่ะ ใหญ่สุดนะคะ <laughs> ใหญ่สุดแล้วลูกน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ทำส้มตำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายที่ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่แล้วก็ใส่ ขี้ควายนะคะ มูลควายนะคะ ขี้ควายแกลบ ส่วนนั้นก็จะเป็นแมงลักนะคะ แมงลักที่ปลูกตั้งแต่ หลังฝนหยุดใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีแมลงมากินนะคะ แมลงลงนะคะ ทำการตัดแต่งนะคะกำลังขึ้นสวยนะคะ ก็ยังมีแมลงหลงเหลือนะคะ <laughs> นี่ มีร่องรอยกับบ้งนะคะแมลงบ้งหนอนนะคะเขามาทำรังค่ะ นี่ค่ะก็เป็นกุ้ยช่ายที่ปลูกใหม่นะคะ วันนี้ก็น่าจะตัดทิ้งนะคะ ให้เขาได้ ขึ้นมาสวยกว่าเดิมนะคะ มองไปนู่นกุ้ยช่ายที่ขึ้นสูงกว่าเพื่อนก็คือ ในส่วนที่รอดตอนช่วงหน้าฝนนะคะ เขาอยู่ที่เดิมแปลงเดิมนะคะ ไม่ได้ย้ายตำแหน่งไปไหนนะคะ ส่วนที่เรามองเห็นเล็กๆก็คืออันที่ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ เสริมนะคะ ก็จะมี ผักเขียวปลีนะคะ อาจจะได้ถอนทิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมเลยนะคะ ชนิดไม่มีดอกนะคะ เป็นหัวขาวๆนะคะ ก็แม่หมูก็เอามาปลูกขยายใหม่นะคะ ก็เลยยังตั้งตัวไม่ได้นะคะ แต่เขาไม่ตายง่าย ๆนะคะ ดูแล ไม่ยากด้วยนะคะ ต้นหอมเลย ก็มีเด็ดใบทิ้งนะคะ แบบนี้ก็ เห็นต้นย้อยๆลงมาก็เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่นะคะ แต่พอดีเพิ่งปลูกใหม่ได้วันสองวันมันก็เลยยังตั้งตัวไม่ได้เฉยๆนะคะ ค่ะก็ มีเมล็ดผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ เพราะว่าต้นเดิมเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วแม่หมูมาพรวนดินปลูกหอมนะคะ ต้นผักเสี้ยนก็ขึ้นเยอะ เดี๋ยวค่อยให้เขาโตกว่านี้นะคะ แล้วก็เราเอาไปทำผักดองนะคะ ส้มผักเสี้ยนเนาะจ้ะพี่น้อง ภาษาบ้านเฮา <laughs> ส้มผักเสี้ยนแซ่บเด้อ ไม่ถอนทิ้งนะคะ เอาไว้ทำผักดองนะคะ ค่ะ ก็เป็นความสุขของแม่หมูเองนะคะ ใครชอบแบบนี้บ้างคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ <laughs> รับชมให้นะคะ ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวอีกวันสองวันหรือวันนี้ก็จะตัดไปทำผักดองนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะ อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมัน
โอ้ย บีบี
เดี๋ยวบีบีพูพูเด้ อย่าเฮ็ดเด้ ปล่อยมัน ปล่อยมันเร็ว ปล่อย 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 ผุ่นมาแล้ว มาแล้ว ผุ่น